ค่ะสำหรับประเด็นแรกนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องของนายกในวันนี้ เดี๋ยวย้อนรอยไปดูภารกิจของนายกแพทองธารเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ทางด้านนายกอิงก็เปิดทำเนียบต้อนรับอดีตนักฟุตบอลระดับโลก ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปบรรยากาศค่ะ
Inviting
Of course.
us here.
And how long is your trip this time? Like, for you spend many days or a week in time? Oh, I guess I have a picture with you as well. Remember, because <laughs> Adam, John Terry, I met you as well, if you remember when we were looking for houses. You remember that? Okay. <laughs> Sorry. Skillford. Yeah, I forgot the name. <laughs> Yes. So very nice to see you again. So, but seriously, like Thailand, we want to support all the sport more because I think that sport is a very important soft power of Thailand, <clears throat> like Thai kickboxing, or you call Muay Thai. You've tried Muay Thai before? Yes. And you're going to be very good at it. And I know that when I was studying in London, I took like a kickboxing class. They said like Thai kickboxing class, but it's not really like Thai kickboxing like that. So as the government, we wish to have them train like better and then have the certificate for like real Thai kickboxing like that, because we have like stretching that is very, very Thai and something like that. We want to enhance more with that as well. Support you further in the future, just have in mind and
We've been talking a lot.
เดี๋ยวรอ
It will be a good event of bringing the capital.
แถวหลังต้องขยับนิดนึงนะครับโดนบังหน้า แถวหลังนะครับต้องเถิบนิดนึงครับผมโดนบังหน้าครับเลื่อนซ้ายเลยใช่ครับพี่โดนบังครับโดนบังให้น้องผู้หญิงเถิบตามไปด้วยครับช่อง มองกลางไว้เลยนะครับ one two
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดทำเนียบรัฐบาลให้การต้อนรับนางสาววรพนิษฐ์รวยรุ่งเรือง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเรนวูดกรุ๊ปพร้อมด้วยอดีตนักฟุตบอลระดับโลกที่เดินทางมาเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟรายการพิเศษ Reignwood Icon of Football ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 มีนาคมนี้ค่ะ สำหรับอดีตนักฟุตบอลระดับโลกนะคะประกอบด้วยจอห์นเทอร์รี่อดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษและเชลซีแชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัยโจฮาร์ตอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษและแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟิลจากิกาอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษและเอเวอร์ตันค่ะ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะได้กล่าวต้อนรับและแสดงความยินดีที่ Redwood Group และ Icon Series ได้นำอดีตนักกีฬาชื่อดังมาร่วมการแข่งขันกอล์ฟในไทยโดยสนับสนุนนะคะให้ใช้กีฬาในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและแฟนกีฬาจากทั่วโลกค่ะ สำหรับการแข่งขัน Reignwood Icon of Football ในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นในเอเชียโดยจะมีอดีตนักฟุตบอลระดับตำนานทั้งหมด 24 คนลงสนามแข่งขันกอล์ฟแบบแบ่งทีมค่ะโดยอดีตแข้งดังที่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะมีทั้งพอล สโค รุดกุดลิต หลุยส์ฟิโก้ ปีเตอร์ชไมเคิลและกราเบียล บาติสตูตาและอีกหลายคนค่ะ โดยระหว่างการพบปะกันนะคะนายกรัฐมนตรีได้ทักทายโจฮาร์ตเป็นพิเศษเนื่องจากเคยพบกันมาก่อนสมัยที่นายทักษิณชินวัตรเคยเป็นอดีตเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นอกจากนี้นะคะนายกก็ยังมีการเชิญชวนนักฟุตบอลทั้ง 3 คนให้อยู่เที่ยวต่อในประเทศไทยและลองสัมผัสกับเสน่ห์ของมวยไทยซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ด้านกีฬาของไทยค่ะ
อืม
ทางนี้นะคะนายกอิ๊งก็มีการประกาศว่าปี 2568 จะเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวและกีฬาโดยมีเป้าหมายนะคะว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทยกว่า 39 ล้านคนหนุนการสร้างรายได้นะคะมากกว่า 3.5 ล้านล้านบาทค่ะ
อ่ะก็ภารกิจนายกวันนี้ ตอนนี้นายกอยู่สภาแล้วนะครับ
ค่ะ
เข้าไปตอบกระทู้สดเป็นครั้งแรก แล้วก็เดี๋ยวสั้นๆ สตางค์กำหนดการพรุ่งนี้สรุปว่านายกยืนยันว่าจะลงพื้นที่สระแก้ว
ใช่ค่ะสำหรับกำหนดการของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะคะนายกและคณะค่ะจะลงพื้นที่ที่ด่านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งก็ติดกับชายแดนปอยเปตประเทศกัมพูชา โดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการไปติดตามความคืบหน้าในการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ โดยจะมีคณะรัฐมนตรีและก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงได้แก่ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ นอกจากนี้ก็มีทางด้านคุณประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีดีคุณสรวงศ์เทียนทองนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รวมไปถึงทางด้านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผบตร.เดินทางไปด้วยค่ะ โดยนายกอิงนะคะก็จะมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อติดตามความคืบหน้าในการปราบปรามปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมออนไลน์ รวมไปถึงมีการเยี่ยมศูนย์คัดแยกเหยื่อที่ถูกหลอกให้เข้าสู่ขบวนการเหล่านี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอกำหนดการพรุ่งนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้จริงๆเนี่ยทางด้านฝั่ง ชายแดนจังหวัดตากจีนก็ส่งเครื่องบินมารับแล้วนะ
ค่ะ
แต่มันมีปัญหาอยู่คือเมื่อวานเนี่ยมัน มีคนไปเห็นรถ
ค่ะ
ออกจากตม.เรื่อง48อุยกูร์อ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอแล้วกันนายกอิงยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าถ้าทำก็ต้องยึดตามหลักกฎหมายก็ยังไม่ได้ตอบอะไรชัดเจน
ค่ะ
เดี๋ยวรอตอนนี้นายกอยู่ที่สภานะครับ